มันละไต่ได้เร็วๆสะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านนะครับนะอ้าวใครเคยกินบ้างนะครับนะ
นะมันกินนะ
วันนี้นะพวกเราก็จะ ป่น นะ แมง
มีได้เอาตีนมันออกของวันนี้
แมงตับเต่า
อะไร
นะครับพี่น้อง
วันนี้แม่ไม่อยากเตา
นะ ไม่ใช่แมงตับเต่าบ่
แมงกับกิ้ง
เอ้ามันเรียกไม่เหมือนกันเนาะทุกท่านเนาะ
แมงตับเต่าก็
พี่น้องเรียกว่าแมงอะไรครับพี่น้องนี่ นี่นี่
ที่ตีนหลังมันในเลยนี่
นี่ พี่น้องเรียกว่าแมงอะไร อ่ะ อันนี้ทางบ่าวปุ้ยเนาะนำมาให้นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ แมงแมงอะไรนี่แม่อู้อันนี้มันมันน่าจะปัก คมนะนี่ อะไรมัน
นี่นี่มันแสดงว่าตัวอ่อนมันอยู่มันมันมันน้อย
อันนี้มันมันมันคมนะนี่ตรงนี้
เดี๋ยวนี่ปากมือค่อยนี่
เออมันปักมือนะนี่ โอ้ต้องต้องเอาออกด้วยนี่เนาะ มันถ้าเรากินมันปักไส้เรานี่โอ้โหได้ผ่าแล้วนี่
โอ้ยเราก็ย่ำ
เออ มันไส้ทะลุได้นะนี่ เอฟ ซี นะ อ่ะวันนี้ก็จะ จัดเมนูเด็ด นะครับสูตร แม่มาต่อยนะครับพี่น้องเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแมงอะไรนะครับพี่น้องเนาะ เออ นี่ครับ มันอยู่แถว
น้อง
ลำห้วยน้อง นะครับโบกควายนะ เอฟ ซี มันมันมันอร่อยอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ กินไปที่ทุเรียนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่า
ตัวที่แก่แล้วนะเปลือกมันละแข็งเนาะ
อืม
มันได้ตัวอ่อนมันอยู่ได้
เหรอ เอาเอาปีกมันออกก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวมัน ถ้าเราเคี้ยวปีกมันเนาะ อ่าปีกมันจะไปติดลำคอนะครับพี่น้อง
แน่ตัว
แข็ง
<laughs> มันแข็งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอืม ทำไมไม่เด็ดอันอันนี้ออกนี่ โอ้ย
เจ้าก็เด็ดล่ะ
เขาเรียกว่าอาวุธของมันนี่ โอ้อยู่ใต้ท้องมันนี่ เอฟ ซี นี่แหลม นะครับ นี่
มันจะตำมุ้นไหม
นะ หมุน อันนี้ก็เอาปีกมันออกแล้วก็จะนำไป คั่วนะ คั่วมันสุกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะแล้วก็ป่น โอ้ถ้ามีแมงดาใส่สักตัวเนาะ โอ้มันจะโคตรอร่อยเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
มาปุ้ยบอกว่าลืมเอาใส่ถุงให้
แมงดาน่ะโอ้ยถ้ามีแมงดาสักตัวนี่มันแจ๋วเลยนะครับพี่น้องทุกท่าน นี่ <coughs> ก็นั่ง ผิงไฟ นะครับพี่น้องเอ๋ย นี่ ลุงวิทย์กันทำไมนานมาจัง สายบ่ถึงจะไป นะ
ตัวผู้หลายเนาะมีจูงเนาะ
อืม นี่อยู่กับนางพญาผมขาวอีกเช่นเคย ยิ่งนับวันยิ่งขาวไวเนาะแม่เนาะ นับวันยิ่งขาวนะครับ
นี่เขาว่าแก่ก่อนอายุ
เออ หัวไปก่อนสีผมไปก่อน <coughs> นะ
โหไปก่อนก็ตายเท่านั้นนะเว้ย
เพิ่งจะ เอ่อ สี่สิบ
สอง
สี่สิบสองเหรอ อ้าวสี่สิบสองแล้วพระเจ้าน่ะ โอ้แก่ไวจัง ผมเพิ่ง สามสิบห้าเอง นะพี่น้อง
จ้ะ
<laughs> นะโอ้ผมยังไม่แก่นะครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้มันอ่อนนะมัน
นะยังหนุ่มๆอยู่เนาะผม ผมได้เมียแก่นะฮะ <laughs> นะโอ้ จะได้กินข้าวไหมวันนี้เนี่ย <laughs> นะ
มัดได้สวย
หมัดเหรอ
อืม เอาไปล้างให้ในตัวนี้นะมันตก คำนึง
หนาวจนขี้เกียจจับน้ำนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ <laughs> เมื่อคืนนี่ กรีดยางไม่อาบน้ำเลย <laughs> นะเออนะ ล้างตีนล้างอะไรก็เข้านอนเลย <laughs> โอ้มันโคตรหนาวนะครับพี่น้องเอ๋ย นะ
จะเปลี่ยนในเนาะ
นะ
แล้วบลุยบลายเอ็ดไปเบิ่งหมู
<laughs>
จะเปลี่ยนได้จะฤดูหนาวเป็นเป็นฤดูร้อนนะ
นี่ลุงวิทย์มานะ
เออ น่านายโนวิทก็มาแล้วนะครับพี่น้องเอ๋ย มาแล้วมาแล้วนะครับพี่ชายคนโตของแม่มาต่อยนะครับทุกท่านเนาะ วันนี้เราก็ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับหาอยู่หากิน
แต่ว่านอนเขามีรับดิ
ไม่รู้ว่าแกนอนหลับหรือเปล่านะครับ <laughs>
สลาเด็กน้อยอย่าไปหันไปนี้จะนอนเขามีรับ
เออ
โอ้ หมอหมูมาแล้ว <laughs> สัตวแพทย์มาแล้วนะเดี๋ยวให้หมอหมูนะไปดูหมูก่อนนะครับ
ไปทำโทษ ลุงวิทย์ ว่าคลอดจะคลอดเมื่อไหร่
เออ มันจะคลอดหรือยัง นะ
อ่อนมันก็เก่ง
อืม
มันยังอ่อนอยู่บ่
ตัวแก่ก็แก่เนาะ หาส่วนมากแล้วอ่อน
นี่พี่น้อง แมงกับเก้ง นะครับใครเคยกินบ้าง นะ แต่ก็ยังว่าเนาะทุกท่านเนาะแถวในเมียงนี่ อ่า จะ ไม่ค่อยได้ทานแบบนี้นะครับอ้าวหมอหมูไปดูหมูให้หน่อย
มันละออกแล้ววะสิ
<laughs> มันมันจะออกตอนไหน นมนมมันตึงนะนะเออ
ไปทำคลอดเลย
เออ พวงนมมันแดงหมดแล้วนะ
เอาหนุ่มมาย่างไฟวันนี้
<laughs> เออไปดูไปดู
ไปเบิ่งเฮือดู
เราไปดูหมอ
มันละออกมือเลย
หมอหมูจะไปดูหมูนะครับพี่น้องทุกท่านเดี๋ยวไปชมกันนะฮะ <coughs> นี่พี่น้อง หมอหมอหมูมาดูหมูแล้วนะครับว่ายัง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 นะใจเย็นๆยังไม่ นี่ พี่น้อง ดูดูดู เหมือนหลังมันจะหักเลยนะครับ <laughs> เหรอ แดงก็นี้บ่ อ่ะ อืม แต่แล้วแม่ใหม่เนาะ อ่ะโอเคครับพี่น้องเนาะหมอหมูมาดูหมูแล้วนะครับ นี่อันนี้หมูของแม่ยาย โอ้ยาว นะครับพี่น้อง นี่ยาว ยาวดี อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ